สวัสดีค่ะสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยป้าเดือนสิเดินทางไปซื้อนมให้หลานอยู่บิ๊กซีอีกคือเก่าล่ะ เขาโทรมาว่านมหลานเบิดกินว่าซั่นว่า ป้าเดือนก็เลยสิไปซื้อให้หลานเนาะค่ะเนาะป้าเดือนกำลังขี่มอเตอร์ไซค์วินไปซื้อนมอยู่ ตอนนี้อยู่ซอยอิหยังก่อนเฮาไป นี่ เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะเด้อตอนบ่ายเด้อป้าเดือนมาตอนบ่ายตอนนี้ มาตอนบ่ายเนาะค่ะเนาะ นี่ไปซอยอิหยังนี่ ซอยอันสิบสองปฏิพัฒน์ตอนนี้เขาเอิ้น อันนี้ซอยสิบสองปฏิพัฒน์เด้อค่ะเด้อ เบิ่งตึก บ้านเขาเจ้ามีแต่หลังใหญ่ๆพี่น้องกรุงเทพ เบิ่งท้องฟ้า ท้องฟ้าแปลนไม่ลายอยู่พี่น้องเอ้ยมันนั่น เริ่มอากาศอั่น จักหนาวแนวใดก็ยามมื้อเว็นร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ซอยสิบสองปฏิพัฒน์ เบิ่งบรรยากาศกรุงเทพเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ออกถนนปฏิพัฒน์ใหญ่แล้วสิเข้าอั่นสะพานควายแล้วเด้อค่ะเด้อ โอ้ตึกใหญ่คัก เบิ่งตึกใหญ่คัก พี่น้อง ตึกอิหยังคือสูงแต่เขาเจ้าเอาต้นไม้ไปปลูกอยู่เทิงดาดฟ้าพู้นน่ะ สูงให้เอาต้นไม้ขึ้นไปปลูกเทิงดาดฟ้าแหมพี่น้องเอ้ยสูงสูงตึกอิหยัง ตึกโรงพยาบาลบ่หรือตึกจั่งใด อันนี้ใกล้สิฮอดอันสี่แยกแล้วเด้อค่ะเด้อ หม้องนี้อั่นปฏิพัฒน์ยี่สิบห้าเนาะค่ะเนาะ นี่บิ๊กซีพี่น้อง ป้าเดือนมาฮอดบิ๊กซีแล้ว แต่ว่ายังสิไปกลับรถอยู่พู้นเนาะ นี่บิ๊กซี นี่หน้าบิ๊กซีเด้อค่ะเด้อ ไปกลับรถพู้น ไปกลับรถไกลๆพู้น อันนี้สิลอดใต้สะพานสะพานกล้วยเด้อค่ะเด้อเบิ่งสะพานกล้วย อันนี้ตอนนี้ป้าเดือนอยู่ใต้อันทางด่วนสะพานกล้วยเด้อค่ะเด้อ รถมอเตอร์ไซค์สิไปกลับรถ ออกมาแล้ว ไปกลับรถอยู่อันเลาะประชาชื่นพู้นน่ะ นี่ล่ะพี่น้องมากลับรถหม้องนี้ล่ะนี่ นี่หม้องกลับรถนี่ ข้างหน้าพุ่นขึ้นนั่นนั่นสะพานนั่นประชาชื่นเด้อค่ะเด้อ นี่ โอ้บางซื่อบ่แม่นประชาชื่นบางซื่อปานใด เขาเอิ้นบางซื่อโอ้ยขอโทษเด้อค่ะเว้าผิด บางซื่อ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อป้าเดือนนั่น เว้าผิด ว่าสิว่าบางซื่ออันสิจั่งค่อยสะพานควาย โอ้ถนนคือโล่งดีแท้มื้อนี้แหม มายามบ่ายถนนโล่งดีคักพี่น้อง นี่โรงพยาบาลเปาโล นี่เด้อพี่น้องมาฮอดบิ๊กซีแล้วสิไปจอดไว้หลังหลังบิ๊กซีพุ่นน่ะโอ้ยโทษ โอ้ ดอกไม้มัน เข้าตารางบิ๊กซีแล้วเด้อค่ะเด้อ เข้าตารางบิ๊กซีแล้ว เอาตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็สินั่นนั่นปิดนั่นนั่นรายการก่อนเพลงเขาสิเข้าของป้าเดือน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็สิจบตอนนี้ก่อน ไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ